ชายชาวเวียดนามวัย สามสิบห้า ปี เจ้าของไก่ชนและไก่สวยงามเปิดเผยว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาใช้เงินกว่า ห้าสิบ ล้านดอง หรือประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท เพื่อซื้อไก่เปรูมาผสมพันธุ์ ไก่คู่นี้ให้กำเนิดลูกไก่ เจ็ด ตัว โดย หก ตัวแข็งแรงปกติดี มีเพียงตัวเดียวที่เกิดมาพร้อมกับร่างกายที่ไม่มีขน เขาจึงต้องเอาใจใส่และดูแลไก่ตัวนี้เป็นพิเศษอยู่เสมอ เขาเลี้ยงมันแยกกันในกรงแก้ว และให้ความร้อนด้วยตะเกียงเกือบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน และยังใส่ใจเป็นพิเศษในการปกป้องมันจากสภาพแวดล้อมภายนอก โดยการจัดให้นอนในกล่องกระดาษแข็ง กางมุ้งและทาขมิ้นบนผิวหนังเพื่อป้องกันยุงและแมลง ซึ่งปัจจุบันไก่ตัวดังกล่าวแข็งแรงดี เพราะความเอาใจใส่ที่ได้รับเป็นพิเศษจากเจ้าของ ทำให้มันติดเจ้าของ อาหารโปรดของไก่ตัวนี้คือผลไม้ เช่นทุเรียน มะละกอ โดยมันจะกินอาหารสามมื้อต่อวัน ซึ่งค่อนข้างคล้ายกับมนุษย์ นอกจากนี้ทุกๆ สามถึงห้า วัน เขาจะพาไก่ไปอาบน้ำ ทำความสะอาด ทั้งยังสวมสร้อยทองคำคล้องไว้ที่คอของไก่ ดูแลเหมือนกับเป็นสมาชิกหนึ่งคนในครอบครัว ขณะที่มีหลายคนเข้ามาสอบถามที่จะขอซื้อไก่กลายพันธุ์ตัวนี้ แต่เจ้าของยืนยันว่าไม่มีการคิดจะขาย แต่ก็ยังมีคนพยายามไปที่บ้านของเขาเพื่อขอดูไก่ ถึงขนาดพร้อมจ่ายเงินซื้อ ห้าสิบ ล้านดอง แต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าไม่ขาย โดยเจ้าของบอกว่าที่เขาไม่ขายเพราะมันเหมือนกับคนในครอบครัว เขาได้ทดลองผสมพันธุ์ไก่ไม่มีขนตัวนี้ และประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์ไก่ไม่มีขนอีกตัว เขาหวังว่านี่จะเป็นโอกาสให้เขาพัฒนาไก่สวยงามชนิดนี้ เพื่อหารายได้มาเลี้ยงดูครอบครัว